เอาละค่ะ ในรอบนี้เราก็มีเกมสนุกมาเสิร์ฟให้ดูกันอีกแล้ว กับเหล่าเกมฟรีบน Steam ที่คัดสรรมาให้กับเพื่อนๆได้ลองโหลดไปเล่นกัน ในคลิปนี้ก็มีทั้งเกมผจญภัย เกมเอาชีวิตรอด และเกมสไตล์ต่างๆ เอาไว้เล่นกันแก้เบื่อในช่วงที่มีเกมเดิมๆยังไม่มีเกมใหม่อะไรเข้ามา ส่วนจะมีเกมไหนที่คุณยังไม่เคยลอง หรือว่าอยากจะโหลดไปเล่นกัน และมีเกมไหนที่คุณสนใจมาดูพร้อมกันเลยนะคะ ในเกมที่ 1 อิงขอเอาใจคนชอบเกมผจญภัยท่องโลกกว้าง พร้อมปราบ monster ในโลกอันสุดแฟนตาซีกับเกมที่มีชื่อว่า Aura Kingdom นั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นเกมสไตล์ MMORPG ที่ทางผู้เล่นสามารถสร้างตัวละคร เลือกสายอาชีพที่มีให้เล่นกันกว่า 17 สาย ออกไปผจญภัยต่อสู้กับเหล่ามารร้ายแห่งความมืดในช่วงสงครามระหว่างกองกำลังแห่งแสงสว่างและความมืดโดยผู้เล่นจะได้มาร่วมเดินทางไปกับคู่หูเอโดลอน พวกเขาจะมาช่วยเราในการต่อสู้กับเหล่าศัตรู เพื่อหยุดยั้งความทะเยอทะยานของ Shadow Knight ที่มารุกรานโลกใบนี้ สำหรับรูปแบบเกมก็ดูคล้ายกับเกม MMORPG ทั่วไป ที่ทางผู้เล่นจะได้มาสนุกไปกับการออกเดินทางไปตามท้องเรื่อง พร้อมระบบ quest ภารกิจหลักภารกิจรอง และก็ยังมีภารกิจลับที่มีให้ทางผู้เล่นได้สนุกตามพื้นที่ต่างๆ แบบสุ่มอีกทั้งเกมนี้ก็ยังมีระบบชุดสวมใส่ เสื้อผ้าเครื่องประดับ อุปกรณ์อาวุธ ที่เราสามารถหามาเสริมความแกร่งให้กับตัวละครของเราได้ค่ะ แถมเกมนี้ก็ยังมีระบบสัตว์ขี่ เหล่าชุดแฟนซีสุดงามมาเสริมตัวละครของเราให้ดูเฟี้ยวอีกด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีโหมดการเล่นอื่นๆค่ะ ทั้งโหมดต่อสู้แบบ PVP มาสนุกท้าทายกับการประจันหน้ากับบอสสุดโหด หรือจะตะลุย dungeon กับเหล่าเพื่อนๆก็ไม่เลวเลยค่ะสำหรับเกมนี้ก็มีระบบอื่นๆอีกมากมาย ใครที่ชอบเกมแนว MMORPG ออนไลน์ก็ขอแนะนำให้ไปลองโหลดมาเล่นกันดูได้บน PC จากใน Steam เลยค่ะ เกมที่ 2 ที่จะมาแนะนำนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมฟรีที่เหล่าเกมเมอร์น่าจะคุ้นตากัน ถึงแม้ว่าเกมนี้จะเปิดให้บริการกันมานานแล้ว แต่ก็ยังมีระบบ gameplay ความสนุกต่างๆ ที่อิงอยากจะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้มาลองเล่นกันดูค่ะ อย่างเกมที่มีชื่อว่า WAKFU ถือว่าเป็นเกมแนว Tactical Turn-Based ในสไตล์ MMORPG รูปแบบออนไลน์ พร้อมภาพกราฟิกแบบ 2 มิติที่นับว่าเป็นภาคต่อของ Dofus โดยเกมนี้จะพาผู้เล่นมาสนุกในดินแดนมหัศจรรย์กับเหล่าตัวละครตัวน้อย ที่มีสายอาชีพให้เลือกเล่นกันถึง 18 สายอาชีพ ผู้เล่นสามารถทำการอัปเกรดทักษะ skill อัปเกรดความสามารถ และเพิ่มสถานะให้กับตัวละครของเราให้แข็งแกร่ง พร้อมกับการต่อสู้เผชิญหน้ากับเหล่าศัตรูในระดับที่ยากขึ้นสำหรับตัวเกมนี้ก็มีรูปแบบ gameplay ที่ทำออกมาได้อย่างแหวกแนวดีค่ะ ระบบการต่อสู้เป็นแบบผลัดกันโจมตี ทางผู้เล่นจะต้องวางกลยุทธ์ในการเดินไปตามช่องที่สามารถเดินได้ เพื่อควบคุมการต่อสู้กัน และก็ยังมีระบบ quest ภารกิจมาให้ทางผู้เล่นได้ทำกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสภาพแวดล้อมภายในเกมนี้นะคะ ทั้งวัตถุต่างๆ ภายในเมือง และก็ฉากต่างๆ มีความเกี่ยวข้องกับภารกิจที่ได้รับ เราต้องใช้การสังเกตการกันสักหน่อยค่ะ บวกกับเหล่ามอนสเตอร์ที่มีหลากหลายแบบบนแผนที่ ทั้งสภาพแวดล้อม และบรรยากาศในแต่ละพื้นที่นั้นก็จะมีผลกระทบต่อเมืองและทางผู้เล่นโดยตรง อีกทั้งเกมนี้ผู้เล่นยังสามารถรวบรวมวัตถุดิบจากมอนสเตอร์ การ craft ไอเทม ไปจนถึงกำหนดความสมดุลของระบบนิเวศได้อีกด้วยเลยค่ะ นับว่าเป็นเกมที่ต้องใช้การวางแผนไม่เบา ใครที่ชอบเกมนี้มาลองกันได้ สามารถไปโหลดจากใน Steam กันได้เลยค่ะ มาต่อกับเกมที่ 3 อิงขอหยิบเอาเกมสไตล์สืบสวนสุดอินดี้มาทำการแนะนำกันบ้าง อย่างเกมที่มีชื่อว่า Summerland นับว่าเป็นเกมแนวผจญภัยผสมการสืบสวนหาเบาะแสของเรื่องราวทั้งหมด ผ่านตัวละครหลักของเกมในมุมมองบุคคลที่ 1 โดยเกมนี้ก็จะค่อยๆให้ทางผู้เล่นปลดล็อกเรื่องราวของตัวละครไปเรื่อยๆ ผ่านตัวละครนามว่าแมทธิว นักสืบรุ่นใหญ่ที่ต้องเดินหน้าหาเบาะแสของคดีต่างๆที่ประดังเข้ามา บวกกับการสัมผัสเรื่องราวความหลังของครอบครัวอันแสนรักของเขา ภายในเกมนี้ก็จะนำเสนอมุมมองเกมได้ดูถึงใจไม่เบาเลยค่ะ เปิดตัวมาปุ๊บเราก็ต้องรับโทรศัพท์จากผู้เล่าเรื่องปลายสาย พร้อมกับการไขประตูแต่ละบานเพื่อเปิดโปงเรื่องราวของเกมไปเรื่อยๆ ซึ่งประตูแต่ละบานนั้นจะพบเจอกับเรื่องราวที่แตกต่างกัน และเมื่อเจอคดีหรือเหตุการณ์ต่างๆ เราสามารถทำการสำรวจพื้นที่ กดดูสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวได้ไปทีละจุดสำหรับเกมนี้ทุกเรื่องราวนั้นย่อมมีบทสรุปที่ซ่อนอยู่ภายในฉากเสมอค่ะ และในด้านของภาพกราฟิกนั้นก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดี แต่มุมมองการเล่นนั้นอาจจะดูมึนสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้เล่นเกมแบบมุมมองนี้ อาจจะไม่ชินหรือเกิดอาการเมาได้ โดยรวมแล้วทำเกมออกมาได้ดีอยู่ค่ะ แถมยังเป็นเกมฟรีที่ทางผู้พัฒนาใส่ใจนำเสนอเรื่องราว ให้เราได้ดำดิ่งลงไปยังจุดที่ตัวละครเผชิญหน้าได้ดีอีกด้วย ใครที่สนใจเกมนี้ก็สามารถลองโหลดมาเล่นกันได้จากใน Steam เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเกมที่ 4 กันต่อ นับว่าเป็นอีกหนึ่งเกมตระกูล Sandbox MMO ที่พัฒนาออกมาเอาใจคนที่ชอบเกมแนวนี้ บวกกับภาพกราฟิกที่ดูดีผู้ใหญ่ก็เล่นได้ เด็กก็เล่นดี อย่างเกมที่มีชื่อว่า Creativerse ถือว่าเป็นเกมแนว Sandbox ผสม Survival ที่เราจะได้มาเล่นแบบเอาชีวิตรอดในโลกสุดจินตนาการก็ได้ หรือจะเล่นแบบสร้างสรรค์เน้นการทำของสร้างนู่นสร้างนี่ตามใจนึกก็ดูสนุกไปอีกแบบตัวเกมนี้ก็ได้มีการพัฒนามาให้ดูน่าเล่นขึ้นกว่าแต่ก่อนเลยค่ะ แถมยังทำระบบเกมออกมาให้เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อน รูปแบบ gameplay ก็คล้ายกับเกม Minecraft ผู้เล่นสามารถสร้างตัวละครไปท่องโลกที่เต็มไปด้วยเหล่าบล็อกต่างๆ พร้อมถุงมือยักษ์ที่สามารถดูดทรัพยากรในดินแดนนี้มา craft เป็นไอเทมนานาชนิดได้ เราจะต้องออกหาของมาประทังชีวิตในแต่ละวันไว้ให้ดี ของที่เราหามาได้นั้นก็สามารถเรียนรู้ต่อยอดทำของในระดับอื่นๆ เพื่ออัปเกรดอาวุธไว้ต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์ สำหรับอุปกรณ์ในการหาของนั้นเราก็สามารถนำมาอัปเกรดเสริมประสิทธิภาพของถุงมือเรา ให้สามารถใช้งานกับของระดับ rare ที่อยู่ตาม dungeon หรือใต้พิภพที่เราให้ทางผู้เล่นไปค้นหากันได้เลยค่ะ สำหรับเกมนี้ก็สามารถเล่นได้กับเพื่อน ช่วยกันสร้างบ้าน เปิดปาร์ตี้ผจญภัยค้นหาดินแดนใหม่ๆไปพร้อมกันได้ บวกกับระบบ World ที่เกมนี้เพิ่มมาให้ทางเราได้ค้นหา และเข้าไปร่วมสนุกกับ World ของทางผู้เล่นคนอื่นๆได้ง่ายขึ้น ใครที่มาคนเดียวก็ลองหา World ไปเล่นกันได้ค่ะ หรือว่าจะสร้าง World ให้อลังการ แล้วเปิดให้กับคนอื่นๆได้เล่นก็สามารถทำได้ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเกมนี้ก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้จากใน Steam เลยค่ะ เกมสุดท้ายของคลิปนี้ขอเอาใจคนชอบเกมเก็บเลเวลผจญภัยในโลกสุดแฟนตาซีกันหน่อย อย่างเกม Albion Online ที่เปิดให้เล่นฟรีอยู่ตอนนี้ ถือว่าเป็นเกมออนไลน์ MMORPG ในสไตล์เปิดโลกกว้าง พร้อมให้เรามาผจญภัยในยุคกลาง สามารถสร้างตัวละครเลือกอาวุธที่ตนเองถนัดออกไปปราบปรามเหล่าปีศาจร้ายตามสถานที่ต่างๆโดยเกมนี้ก็มีรูปแบบการเล่นทั้งแบบ PVE ได้พบเจอกับเหล่าผู้คนอื่นๆ สามารถสร้างปาร์ตี้ไปลุยทำ quest ตี monster ร่วมกันให้มันได้ รวมไปถึงระบบ PVP ที่จะมีไว้ให้กับผู้เล่นที่ต้องการต่อสู้กับท่านอื่นเพื่อวัดฝีมือกัน หรือจะเข้ามาร่วมสงครามขนาดใหญ่ที่มีระบบกิลด์มาให้ทางผู้เล่นได้ชิงดินแดนกันให้มันก็ดูสนุกไปอีกแบบหลักๆแล้วเกมนี้ก็จะมีระบบ quest ทำภารกิจหลักและภารกิจรอง เสริมด้วยระบบทักษะ skill ที่ทางผู้เล่นต้อง up level ของตนเอง สะสมแต้มมาทำการเรียนรู้เพิ่มความสามารถในด้านการต่อสู้ สามารถทำของต่างๆ และก็ยังมีทักษะอื่นๆที่จะมาช่วยเกื้อหนุนการผจญภัยของเราให้สนุกขึ้นได้แถมเกมนี้ก็ยังได้ใส่ระบบการ craft ของ สามารถฟาร์มทรัพยากรมาทำอาวุธชุดเกราะเอาไว้เสริมประสิทธิภาพให้กับตัวละครยังไม่พอเพียงเท่านี้ ตัวเกมยังมีการเพิ่มระบบทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์สร้างบ้านกันให้เพลินกันอีกด้วย ซึ่งระบบเศรษฐกิจภายในเกมนี้ขับเคลื่อนด้วยทางผู้เล่นเอง และผู้เล่นก็ยังสามารถสนุกกับกิจกรรมหลากหลายอย่างที่ตัวเกมจัดมาให้ มีการอัปเดตอะไรใหม่ๆเสริมเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอน ใครที่ชอบเกมแนวนี้ขอแนะนำเลยนะคะว่าต้องมาลองเล่นกัน มีเปิดให้โหลดเล่นฟรีๆแล้วบน Steam ค่ะ สำหรับในคลิปนี้เราได้มาแนะนำเกมฟรีหลากหลายแนวให้กับคุณผู้ชมได้ลองไปติดตามกันแล้ว มีเกมไหนที่คุณถูกใจสามารถหาโหลดมาเล่นกันได้เลยค่ะ หากว่าใครที่อยากจะดูคลิปเกมอื่นๆอีก สามารถย้อนกลับไปดูคลิปช่องของอิงกันได้เลยค่ะ ยังมีเกมแนวอื่นๆแนะนำอีกเพียบ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยจะได้มาดูคลิปมาใหม่กัน ในวันนี้อิงต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ